الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กาอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ขอขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้ ความสุขความสบาย ให้เนืมัตที่มากมายนะครับแก่ กับผมและกับพี่น้อง บ้านท่าคลองและกับพี่น้องที่มาจาก บ้านห้านก็ดีมาจากหาดใหญ่ก็ดีนะครับ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ เราทุกคนนะครับอยู่ใน อันอิสลามนะครับยืนหยัดในกะลิมะฮ์ชะฮาดะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ ก็ค่ำคืนนี้นะครับ ก็เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่อาจารย์นัสเซอร์ก็ได้ เกริ่นนำไปแล้วนะครับปลุกสมังัดก็เรียกว่าปลุก จิตวิญญาณให้เราได้รับรู้ถึงคุณค่าของการเรียน อิสลามนะครับ คุณค่าของการเรียนอิสลามเนี่ยผมไม่ต้องย้ำนะ เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ ผมบอกแล้วว่าการเรียนอิสลามเนี่ยบางทีมันถูกกับนับสู้ของเรา ก็เราต้องอดทน บางครั้งมันก็ไม่ได้ถูกกับนับสู้ของเราไม่ถูกรัดดวงเราเราก็ต้องอดทนนะครับ เพราะถือว่าชีวิตของเราทุกคนนะครับ ไม่มีใครที่ว่า มโนภาพชีวิตของตัวเอง นะครับ ไม่มีใครที่ จันโลง ชีวิตของตัวเองให้อยู่ในหลักธรรมคำสอน ที่มั่นคง นะครับ นอกจากว่ามันจะมี บางวันอีมานเราก็เพิ่ม ซิยาดะตุนอีมาน บางครั้ง อีมานเราก็ลด นะครับ นุกซอนุนอีมาน ก็แล้วแต่คนเราเนี่ย ว่าเช้าอีมานขึ้น นะครับ พอวันเย็นอีมานลด อีมานก็เปรียบเสมือนน้ำแหละน้ำก็มีขึ้นมีลง เราอยู่ข้างคลองนี่เราดูดี นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเรียน ต้องมาศึกษาหาความรู้ นะครับ ค่ำคืนนี้ก็ หัวข้อที่ได้เตรียมมานะครับก็คือหัวข้ออิสลามกับการเลียนแบบของกลุ่มญาฮิลีญะห์ อิสลามกับการเลียนแบบกลุ่มญาฮิลีญะห์เนี่ย อิสลามเราเนี่ย นะครับเป็นศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้มีความสมบูรณ์ อันเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมเนียมะตี วะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนะ อัลลอฮ์ทำให้สมบูรณ์แล้วอิสลาม นะครับ แต่ผมเคยยกตัวอย่างว่าอิสลามไม่ใช่ แกงส้ม อิสลามไม่ใช่อาคารบ้านเรือน อิสลามมันไม่ใช่รถ ยานพาหนะ ที่เราจะต่อเติมที่เราจะตกแต่ง นะครับ ไม่ใช่แกงส้มที่เราจะต้องใส่เกลือใส่เกลือ แต่อิสลามก็คือ ศาสนาที่สมบูรณ์มาตั้งแต่สมัยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จนถึงเราปัจจุบัน นะครับ ฉะนั้นอิสลามได้เน้น ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เน้นถึงการเลียนแบบ นะครับ การลอกเลียนแบบ ไม่ว่าการเลียนแบบในเชิงพฤติกรรมการเลียนแบบในเรื่องของอะกีดะห์ การเลียนแบบในเรื่องของการ จัดเทศ กาล นะครับ ช่วงนี้ก็มีเทศกาลมากมาย เช่นวันขึ้นปีใหม่มั่ง คริสต์มาสมั่ง ที่พี่น้องมุสลิมของเรา พอถึงปีใหม่ที่นึงเนี่ย นะ คนแก่ๆเราก็คงจะไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่ แต่จะเป็นลูกหลานเราเนี่ยก็มักจะมีหัวใจที่คลึกครื้นสักนิด ส่งโซ่ก่อโซ่มั่ง เพื่อ อวยพร นะครับ ในวัน คริสต์มาสหรือว่าในวัน ขึ้นปีใหม่ อิสลาม ได้สอนว่า นะครับ อย่าไป ปฏิบัติตาม อย่าไปเลียนแบบ อย่าไปปฏิบัติตาม นะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าละตัตตะบิอุนนะ สุนะนะมันกับละกุมชิบรันบิชิบริน ท่านนบีได้กล่าวว่า อีกไม่นาน พวกฐานทั้งหลายก็คืออุมมะห์ของฉันนี่ จะปฏิบัติตามสุนนะห์ของยิว สุนนะห์ของคริสเตียนชิบรอนบิชิบเรน คืบต่อคืบ นะครับคืบต่อคืบ หมายถึงว่าใครทำอะไรมีแฟชั่นอะไรค่านิยมอะไรบ้านเรารับหมด เหมือนคนเป็นโรค สมมติว่าโรคเอดส์ เพื่อนที่อยู่ข้างๆค่ายนี่ ไอ้กอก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 นะ คนที่เป็นโรคเอดส์เนี่ย อันนี้ไม่ใช่พูดถึงคนที่เป็นโรคเอดส์แต่คนที่เป็นโรคเอดส์คือภูมิต้านทานไม่มีแล้ว นะครับ ภูมิต้านทานคนเป็นโรคเอดส์ไม่มีพอเพื่อนไอ้นี่ คนที่เป็นโรคเอดส์คลายแล้ว นะครับ ถึงคนที่เป็นโรคชอบเลียน ที่อิสลามห้ามเนี่ยนบีบอกว่าลาตัตตะบิอันนะซุนานะมังกอบลากุมชิบรันบิชิบเรน คืบต่อคืบ ซิรออันบิซิรออินซอกต่อซอก ตามตูด มีแฟชั่นอะไรมาไม่เอาหมด ฮัตตาลาซาลากู จุฮ ซาลากูจุฮรดับบิน ลาซาลากูลาซาลักตุมูนบีบอก ถ้ามานึกมาได้ พวกยิวพวกคริสเตียน วิ่งเข้ารูแย บุคคลเหล่านี้ก็วิ่งเข้ารูแยกัน นะครับเดี๋ยวผมจะแยกแยะให้พี่น้องได้เห็นว่า ค่านิยมที่เราจะต้องที่อิสลามไม่อนุญาตก็คือห้ามไม่ให้เรามีค่านิยมมีอะไรบ้าง ฟะกุนนายารอซูลุลลอฮ์ เราได้ถามท่านนบีก็คือบรรดาซอฮาบะห์ได้ถามท่านนบียารอซูลุลลอฮ์อัลยะฮูดวันนอซารอ ใครล่ะยารอซูลุลลอฮ์ ยะฮูดหรือว่านอซารอ ฟะกอละ ฟะมัน แล้วใครเลยล่ะท่านนบีว่าแล้วใครเลยล่ะถ้าไม่ใช่ยิวเลยก็ไม่ใช่คริสเตียน พี่น้องที่รักทั้งหลายครับนบีบอกไว้ 1,400 กว่าปี พอมาสมัยนี้เราจะเห็นได้ว่า เยาวชนของเราปฏิบัติตาม ยิวคริสเตียน โดยที่ มีความง่ายดาย นะครับ ฉะนั้นอิสลามได้สอนว่าค่านิยมที่อิสลามได้ห้ามไม่ให้เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวหนึ่งค่านิยมเกี่ยวกับในเรื่องของอะกีดะห์ มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งก็คือ กลับไปเลยเรื่องของการเป็นการตาย เวลามีคนตายเวลาเราฟังคนปุ๊บ เราไปเลยคริสเตียนเขายกลุ่มศพขึ้นมาให้สูง แต่คนของเราเนี่ยพอเห็นเขายกให้สูงเรายกให้สูงกัน นี่คือค่านิยมของยิวและก็คริสเตียน ที่เขายกสูงเพราะอะไรเพราะเขาต้องการที่จะสุญูดกับกุโบ แต่พฤติกรรมของพวกเราในยุคปัจจุบันเนี่ยมันก็ ไม่ต่างไหนกับกลุ่มยิวกับคริสเตียน ไม่นำซ้ำปักตาโนเสร็จแล้วก็เขียน ฮัจญีนั่นฮัจญีนี่ บางกุโบก็ สักเก็ตรูปตั้งไว้ ที่บ้านเรานี่ก็ห้าแหล่อยากสักนิดแต่ที่ยกขึ้นสูงเนี่ยถึงแขนซอกหรือว่าช่องซอกเนี่ยไอ้นี่มีเกลือน นะครับ แต่ถ้าเป็นประเทศอินเดียเนี่ย หมาก นี่คือเป็นการเลียนแบบในเชิงอะกีดะห์ที่อิสลามไม่อนุญาตให้ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ละอะนัลลอฮุลยะฮูดวันนะศอรอ ยะฮูดและก็นะศอรอนั้นอัลลอฮฺตะอาลาละนัต อัลลอฮฺสาปแช่งบุคคลเหล่านี้อิตตะคอดูกอบูรเอาลียาอิฮาอิฮิมมาซาจิดา ทำกุโบ กับ คนอาเลมของพวกเขานั้นยกขึ้นมาให้สูงและก็ ไปสุญูด นะครับ การกระทำเหล่านี้เป็นการกระทำที่เลียนแบบในเชิงอะกีดะห์ที่อิสลามไม่อนุญาตให้ เราไปแล้วกุโบ เกือบทุกกุโบ ที่เราเห็นว่ามีบางคนพอปู่ย่าตายายเขาตายแล้วนี่ เขาไปยก สถูปขึ้นมา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งอะกีดะห์ที่อิสลามไม่อนุญาตให้ ฉะนั้นเวลาเราเตือนกับใครนี่เราสามารถที่จะเตือนได้ก็เราเตือน เพราะมันเป็นพฤติกรรมของพวกยิว นะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนกับเราว่า ถ้ามานึ่งมาได้คนเสียชีวิต เมื่อฟังไปแล้ว ให้เราเกลียวกุโบให้ซะเบอร์หรือไม่ก็ยกแขขืบถึงซ่องขืบ แล้วก็ปัก ตาโน่เอาไว้สักนิดนึง นะครับ นี่บางคนบางที่ไม่ใต้ที่ไปจองกุโบตั้งไว้ก่อนแล้ว สถานที่กุโบไม่ใช่สถานที่ที่เราต้องไปจอง เป็นสถานที่ที่สาธารณะ นะครับ บางคนไปจองจนกระทั่งที่ว่าไม่ให้ใครมายุ่งในสถานที่นี้ ตายไปแล้วไม่รู้กี่สิบปีแล้วก็ยังต้องปักหลัก ไปสร้างบ้านไปซื้อโฉนดตั้งเอาไว้ไอ้นี้ไม่มีในอิสลาม นะครับ ประการต่อมาพฤติกรรมของ การเลียนแบบพวกยิวก็คือพฤติกรรมของ อาซอบียะห์ อาซอบียะห์ก็คือการเป็น ค่านิยมในเชิง ชาตินิยม นะครับ คือคำว่าอาซอบียะห์หมายถึงว่าการ ที่เราต้องไปติดยึด กับคนคนหนึ่ง หรือกับคำพูดหนึ่ง ที่ย่างลับหูลับตา นะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า มันกูติลาตะฮตะเราะยะตินอิมมียะห์ ใครก็ตามที่ได้ฆ่ากัน บน ธงของความดอลาละ หมายถึงว่ามันเป็นสัญลักษณ์ของการแตกแยก พวกนี้ ถ้าไม่ใช่ พวกนี้ เราก็ไม่ไปมาหาสู้ซึ่งกันและกัน นี่คือเป็นสัญลักษณ์ของการแตกแยก อิสลามไม่อนุญาตให้เราเนี่ย ไปตะอัสซุบ กับคนบุคคลหนึ่งบุคคลใด นะครับ วะยะดะอูอาซีอัศบียะตัน หรือเรียกร้องไปสู่กลุ่มของตัวเอง เรียกร้องไปสู่กลุ่มของตัวเองเอายันซูรูอาซบียะตัน หรือว่าช่วยเหลือกลุ่มของตัวเองในหนทางที่ไม่ถูกต้อง ฟะกิจลาตุนญาฮิลียะตุน การฆ่ากันการทำลายล้างซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นภาพของความญาฮิลียะห์ นะครับ มันเป็นภาพของความญาฮิลียะห์ และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนว่ามันคอรจามินัตตออะห์ ใครก็ตามที่ออกจากการตออัตอามีร ออกจากการตออัตผู้นำเรานี่เรา ไม่พอใจกับผู้นำเรา หมายถึงว่าใครเป็นผู้นำไม่ได้เราไม่พอใจ ถ้าเมื่อนึงมาได้ไม่พูดตามหลักการที่เราต้องการ อันนี้นี่จำไว้นะ พี่น้อง เรามีมัสยิดเรามีตัวอิหมัม อิสลามไม่อนุญาตให้มันคอรจามินัตตออะห์นบีบอกว่าใครที่ออกจากการตออัต วะฟารกัลญะมาอะห์และก็พยายามจะแปลกแยกออกจากกลุ่มของตัวเอง กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่อยู่ในกิตาบุลลอฮ์และก็สุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซุมมะมาตามาตามีตะตันญาฮิลียะห์บุคคลเหล่านี้จะต้องตายในสภาพที่ญาฮิลียะห์ นี่คือระวังไปหน่อย ทุกคน เราอยู่ในมัสยิดเราก็มีตัวอิหมัม เราอยู่ในหมู่บ้านเราก็มีประธานหมู่บ้านเรามีกำนันผู้ใหญ่บ้านถ้าเราไม่พอใจเราต้องอดทน ถ้าเราไปคิดในการที่จะทำลายล้าง นะครับ ไปคิดที่จะยึดอำนาจ นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันคอรจามินอุมมะตีอะลาอุมมะตี ใครก็ตามที่คิดที่จะยึดอำนาจ ทั้งๆที่ว่าเขาเป็นมุสลิม แต่ว่าอาจจะไม่มีความซื่อตรงไม่มีความซื่อสัตย์แต่ว่าบุคคลเหล่านี้ แหล่ไม่ได้แหละ กูสู้ลงเลยตาถ้าบริหารบ้านเมืองไม่เป็นก็ลงเลยตา ก็พยายามห้าผักห้าผวกห้าคนนู้นห้าคนนี้เผื่อต้องการที่จะไปลมกับคนคนนี้นี่จำไว้ ยะดริบูบิรรฮะ นะครับ มีการฆ่าฟันกัน คนดีคนชั่วฟาจิรฮะคนชั่วหรือคนดี ลายะตะฮาชามินมุมินิฮะ ไม่สนใจกับความเป็นอีมานของพวกเขา วะลายาฟีบิซีอะฮดิฮะ และเขาไม่มีความรับผิดชอบในเรื่องของการมติสัญญา ฟาไลซามินนีนบีบอกว่าคนนี้ไม่ใช่พวกของฉัน ฉะนั้นใครที่ ดะวะเชิญชวนไปหาพวกของตัวเอง ที่ตั้งกลุ่มตั้งแก๊งตั้งก๊อกมาตัวเองที่ว่าออกจากศาสนาและก็เรียกร้องไปสู่กลุ่มของตัวเอง เป็นการเรียกร้องที่เป็นญาฮิลียะห์ ที่เป็นอาซอบียะห์ญาฮิลียะห์ นะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือ เป็นการเลียนแบบ กลุ่มยิวและก็คริสเตียน มันปัจจุบันก็เราเห็นมากมาย ไอ้โบนี่โบดะวะไอ้โบนี่โบไม่ดะวะ พอคิดไปคิดมาโบดะวะ ก็อยู่แต่โบดะวะไอ้โบไม่ดะวะก็อยู่อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ หรือจะมาอ่านนึงจะมาอ่านไหนขึ้นมา ถ้าไม่ใช่จะมาอ่านของฉันก็ไม่ใช่เป็นพวกฉัน นี่คือเป็นการเรียกร้องไปสู่ความญาฮิลียะห์ ฉะนั้นอิสลาม มีความเท่าเทียมกัน อินอักรมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุมคนที่มีเกียรติในหน้าแผ่นดินนี้ก็คือคนที่ตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้น นะครับ ไม่อนุญาตให้เรามาแบ่งสีแบ่งชั้นวรรณะ คนอาหรับก็บอกว่าฉันดีกว่าคนอายัมไม่ได้คนอายัมก็บอกว่าฉันดีกว่าคนอาหรับไม่ได้ จะดีว่าก็ต่อเมื่อคนตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ต่อมา การเลียนแบบในเรื่องอะกีดะห์ในเรื่องของการนิยาฮะห์ การนิยาฮะห์ก็คือการตีโพยตีพายเวลา ใครก็ตามที่เสียชีวิตไป เหมือนบ้านเราปะเสียชีวิตไปเนี่ย ตีโพยตีพายบางที่ฉกเนื้อฉกตัวตีเนื้อตีตัวตีหัว ตายแล้วแหละกูอยู่กับใคร หมากูไปได้แล้ว ปะไปได้แล้วอยู่กับใครเลย บุคคลเหล่านี้ไม่เชื่อในกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พอไม่เชื่อกอฎอกอดัรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็มีการถกเนื้อถกตัวกัน อันนี้ก็เรียกว่านิยาฮะ เหมือนกับกลุ่มชีอะห์ที่เขาทำในยุคปัจจุบัน เอาดาบมาตีหัวเวลาวันมุฮัรรอมเนี่ย ให้เหลือดจูดบอกว่าฉันรักฮุซันรักอาซันรักฮุเซนรักอาลี นี่คือเราเขาเรียกว่าการนิยาฮะนิยาฮะที่เป็นซุนนะห์ของยะฮูดีและกะนาศรอ อิสลามไม่อนุญาตให้ นะครับให้พี่น้องเข้าใจตามนี้ด้วย และก็เรื่องของนิยาฮะเหมือนกันในยุคปัจจุบัน รายงานจากท่านจารีรบินอับดุลละห์ได้กล่าวว่า กุนนานะอุดดุลอิจติมาอิลาอะฮลิลมัยยิต เวลาเรามีการตายเกิดขึ้นมา เราไปกันแล้วบ้านมัยยิตบ้านมัยยัต ไปทำอะไรล่ะไปเพื่อต้องการที่จะไปนั่งกินอาหารไปนั่งทำพิธีกรรมพิธีรีตอง วาซอนีอะตัตตออามีบะดันดัฟนี่ และก็มีการปรุงอาหารกันในบ้านมัยัตเนี่ย มีนั่นนิยาฮะ แต่นบีว่ามันเป็นเรื่องของการนิยาฮะเช่นเดียวกัน มันเป็นเรื่องของการ ตีโพยตีพายที่อิสลามห้ามเช่นเดียวกัน นะครับ ซึ่งบางคนถามว่าเอ้าแล้วไปหนังที่บ้านมัยัตเนี่ย เวลาคนตายแล้วเราไปหนังให้ อะไรก็เรียกว่าไหวทุกข์ได้ไหม อุลามะมีการขัดแย้งกัน บางอุลามะบอกว่าการที่จะไปหนังเนี่ย ถ้าไปหนังเผื่อต้องการที่จะเป็นอาดัตของเรา ใครเป็นใครเกิดใครตายใครเจ็บใครป่วยแล้วไปหนัง เป็นสิ่งที่อนุญาตให้ แต่ถ้าเกิดเราไปหนังเผื่อต้องการที่จะสร้างพิธีรีตองขึ้นมา3 วัน 7 วัน 40 วัน 1 ปี นี่เป็นการอิตติบะตามยิวและก็คริสเตียน อิสลามไม่อนุญาตให้ นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อนในเรื่องของอะกีดะห์ นะ ฉะนั้นบางคนบอกว่าเอ้า แล้วเวลาคนตายไปแล้วเราไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เรื่องของการ ทำผลบุญให้กับมัสยิดได้ไหมได้ เพราะว่าเรื่องของการซอดาเกาะห์ เรื่องของการซอดากอฮ์นี่เขาเรียกว่าซอดากอตุนญาฮิลียะห์ที่ลูกทำให้กับพ่อแม่ได้ แต่ไม่ใช่เวลาที่ถูกจำกัด ไม่ใช่ว่าปะตายเลยมาทำกัน3 วัน 4 วัน 7 วันกันตรงนั้น พอหลังจาก7 วันก็แยกย้ายกันไปก็ไม่รู้เรื่อง พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ฉะนั้นเราทำให้พ่อแม่ของเรานี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ไปทำที่ไหนก็ได้ เรา ทำอาหารที่บ้านเราแล้วก็ไปแจกพี่น้องที่อื่นก็ได้แต่อย่ามานั่งทำที่บ้านมัสยิด อันนี้คือเป็นการที่ว่าถกเถียงกันมาตั้งนานแล้ว แต่อย่าลืมว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ากุนนานะอุดดุนอิตติมา อันนี้เป็นหะดีษของอัลจารีรบิลอับดุลละห์ ซึ่งเป็นซอฮาบะห์ได้กล่าวว่า เราคิดว่าการอิตติมาไม่ใช่นบีนะก็คือซอฮาบะห์ บอกว่าการอิตติมาก็คือการไปรวมกินอาหารกันในบ้านมัสยิดเนี่ยถือว่าเป็นการนิยาฮะ เป็นการนิยาฮะคืออะไรครับการชกเนื้อตีตัวเหมือนกับชีอะห์ก็ทำมันนะ เราก็ไม่ต่างไหนกับพวกชีอะห์ที่ก็ไปทำ ตะซียะห์กับฮัสซันฮุเซน แต่การที่เราไปนั่งกินน้ำชาไปรับแขกที่เขามานั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เราไปทำพิธีโกงพิธีกรรมอะไร นะครับเพราะอิสลามมันจะไม่มีพิธีกรรมอื่นจากพิธีกรรมที่ท่านรอซูลนำมา อิสลามไม่มีระเบียบการในเรื่องของศาสนาอื่นจากสิ่งที่อัลลอฮ์และก็รอซูลได้สั่งใช้มาอาตากุมุรรอซูลุฟะคุซูฮ์วะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮู สิ่งในรอซูลนำมาเอาสิ่งในรอซูลไม่นำ ห้าม ทิ้งเสีย นะครับ นี่คือการอิตติบะ ที่ผมบอกว่า อิตติบะ การตะชับบุฮ์ การเลียนแบบ ยิวและก็คริสเตียน ต่อมาการเลียนแบบค่านิยมเรื่องของเทศกาล พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เทศกาลอิสลามมีอยู่2 วันเท่านั้น เทศกาลอิสลามมีอยู่2 วันวันไหนครับ วัลอีดิลอัฎฮาวะอีดิลฟิตรี2 วันเท่านั้น อิสลามอนุญาตให้เรารื่นเริงได้ในวันนั้น นะ อิสลามอนุญาตให้เรารื่นเริงได้ในวันนั้นเพราะอะไรครับเพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ไปที่เมืองมะดีนะห์ ก่อนนี้มารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอันมะดีนะห์ รอซูลไปที่เมืองมะดีนะห์ วะละฮุมเยามาน ยะลอาบูนะฟีฮิมา มีอยู่2 วันที่พวกเขาทั้งหลายเนี่ยมีการละเล่นกัน เด็ก เล่นกันหน้ามัสยิด เล่นกันกลางสนาม นะครับ มาฮาดันเยามานนบีถามว่า2 วันนี้เป็น2 วันอะไรของคุณล่ะ เป็นสองวันอะไรของคุณ กุนนานันอับฟีฮิมาฟินญาฮิลียะห์สมัยญาฮิลียะห์เราเล่นกันบัดนี้แหละยารอซูลุลลอฮ์เอ้ย เราทำกันบัดนี้แหละเราทำเป็นเทศกาลกันบัดนี้แหละ นะครับ รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้เปลี่ยน จากสองวันของญาฮิลียะห์เนี่ย ให้เป็นสองวันที่อิสลาม กำหนดให้มีการรื่นเริงก็คืออัฎฮาวัลฟิตร นะครับ อีดินอัฎฮากับอีดินฟิตรี ฉะนั้นเทศกาลเกี่ยวกับเรื่องของไอนุนบีลาด วันขึ้นปีใหม่วันคริสต์มาสวันลอยกระทงอันนี้เป็นเรื่องของเขา วันสงกรานต์นี่เป็นเรื่องของเขามันไม่ใช่เรื่องของเรา ทางพุทธทางพราหมณ์ทางศาสนาอื่นยิวคริสเตียนเขาทำเรื่องของเขา มันไม่ใช่ศาสนาเรา อิสลามไม่อนุญาตให้เราจัดวันเกิด ไม่ว่าเป็นวันเกิดของท่านนบี วันเกิดของบรรดาซอฮาบะห์ วันเกิดของบรรดาอุลามะเพราะมันไปอิตติบะไปตะชับบุกับยิวและกับคริสเตียน วันคริสต์มาสก็คือวันเกิดของท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม ผมไม่ได้พูดว่าชีอะห์เป็นคน ชีอะห์อัลฟาติมียะห์ เป็นคนที่บุกเบิกในเรื่องของวันเกิดขึ้นมาผมไม่ได้พูด แต่ผมพูดว่ายิวและคริสเตียนเคยเบิกวันเกิดของใคร ของนบีอีสาอะลัยฮิสสลาม นะครับ วันคริสต์มาสวันอะไรครับ วันเกิดของคริสเตียน วันเกิดของนบีอีสา แต่พอมายุคหลังๆก็ถึงคนพยายามที่จะห้ามวลชน และก็ไปนึกถึงว่า ของคริสต์ก็มีวันคริสต์มาสของเราก็จะมีวัน Happy Birthday รอซูล ไอ้นี่ที่ผมแรงผมไม่ใช่มาขัดแย้งกับใคร แต่อีบอกว่า กิจกรรมทุกกิจกรรมพิธีกรรมทุกพิธีกรรมเทศกาลทุกเทศกาล สองวันเท่านั้นที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราเรียนได้ก็คืออีดินอัฎฮาวะอีดินฟิตรี วันอื่นคนที่มาตีกลองร้องเพลงมาศอลาวาตไม่ได้ที่ไม่ได้เพราะอะไรเพราะคุณไปตะชับบุมันตะชับบะฮะบิกอมินฟะฮุวะมินฮุม ใครที่ไปเลียนแบบกับกลุ่มชนในนบีบอกว่า บุคคลเหล่านั้นจะเป็นกลุ่มชนนั้นโดยปริยาย พี่น้องว่าหยาบไหมไม่ได้หยาบครับ แต่วันนี้เราพยายามที่จะเพิ่มเทศกาลขึ้นมา เทศกาลอะไรอีกเทศกาลมุฮัรรัม กวนโบโบมั้ง เอาอาหารไม่รู้กี่สิบชนิดกี่ร้อยชนิดมาถึงมาใส่ บอกว่าเป็นกิจกรรมของอิสลาม ไอ้คนที่เขาไม่รู้เรื่องเขาก็เชื่อว่าเออจริงว่าบุคคลทำกันมาแต่อดีต ตั้งแต่สมัยนบีนูห์ แต่ถ้าว่าหลักฐานของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีไหมไม่มีครับ แต่เวลาเรื่องนี้ใครพูดมั้ง ไม่พูด เรื่องมาย่างห้าเวลาไม่มีใครรณรงค์ เรื่องมาย่างผู้ชายมาย่างที่มัสยิดไม่มีใครรณรงค์ แต่พอเรื่องบิดอะห์เรื่องเมาลิดเรื่องอาชูรอเรื่องนู่นเรื่องนี้มีคนรณรงค์กันไปใครไม่ทำนะข้อเลยว่าใครไม่ทำเราจะไม่ไปบ้านมายัด มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องตายพี่น้อง ถึงอิสลามมันถูกฉีกมาแล้วตั้งแต่กี่ปีมาแล้วกี่สมัยมาแล้ว วันนี้คนที่รณรงค์ให้พี่น้องมามัสยิดกับตัวอิหมัมก็เตไปไล่คอยแตกแล้ว บางก็มาวันอัลลอฮฺ ห้าเวลา ไม่มีใครมาไม่รณรงค์แต่พอเมาลิดพออาชูรอก็ถึงไปกันแล้วใครไม่ไปเนี่ย